คะ โอ้โห สวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ โอ้ย สวยงามมาก ให้ดูตะวันนิดหนึ่งนะคะ FC โอ้ ทุ่งนาลุงพล บรรยากาศสดใส อย่าบอกใคร สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอัพคลิปก่อนนะคะ สวัสดียี่สิบท่านนะคะ โอ้ย
มีเรื่องด่วนนะ
เดี๋ยวอัพคลิปก่อน
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่ง
สวัสดี FC ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณเอนะคะ ให้หัวใจบวกๆมา สวัสดี เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะนะคะ
ห้าร้อยสิบสี่โอ้หนาว
ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ทำไมหนาวแรงจัง ยี่สิบนาทีแล้วยังไม่ถึง ร้อย สงสัยยายจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วแหละ
ที่ราตรี
ยายคงทำคลิปเอาแล้ว ทำคลิปก็ไม่มีคนดูไลฟ์ก็ไม่มีคนดูไม่รู้จะทำอะไรดี
น้องบอส
ยายก็ไม่เข้าใจ
เครื่องใหม่สิบแปดนะจากคุณสุธนาครับผมคุณหวานมาสองเครื่องเลยขอบคุณนะครับผมนะพี่คนนี้น่ารักมากนะคุณแม่ส้มนะฮะมาสองเครื่องเลยนะติดตามให้สองเครื่องเลยนะ
อัพคลิปก็อัพ อัพอันนี้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยหนาว
ที่เสือขออนุญาตทำคลิปแป๊บนึงนะ เอฟ ซี อาจจะไม่ได้อาบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สวยมากเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
สวยงามสวยงาม
น้องหมามีเสื้อสวยนะคะ
สวยจริงๆนะบรรยากาศตอนนี้
หน้าหนาวแล้วโอ้ น่ารักจังไหนสองตัวไปไหนล่ะ
การจ้องทางไหนวะ
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้สวยสวยสวย
แม่พาไปไหนลูกโอ้ย
ทำคลิปก่อนทำคลิปก่อนจะได้มีคลิปลงนะถ้าไลฟ์สดอย่างเดียวก็มันได้ฟังน้ำนะคือ
น้องหมา
ฝากเข้าไปดูคลิปให้ด้วยนะครับผม
ออกมาเล่นกันแต่เช้า
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะบรรยากาศยามเช้านะศุกร์สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ อุณหภูมิที่ทุ่งนาลุงพลจำปาดงตอนนี้ สิบห้าองศานะฮะพี่เสือก็เลยมาแบบจัดเต็มนะเหมือนไปเดิน นะอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เลยนะฮะเห็นไหมครับ ใส่เสื้อสามตัวนะฮะเสื้อข้างในเสื้อข้างนอกเสื้อโค้ทนะครับ นะมีผ้าพันคอนะฮะในขณะเดียวกัน น้ำมูกก็เริ่มไหลด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเริ่ม มาแล้วนะเดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูนะ สวนสุขนะเสือตั้งชื่อเองนะครับสวนสุขมาจากคำว่า มาแล้วมีความสุขนะ มีมาแล้วมีความสุขนะสุขที่สองคือนะเขาตั้งอยู่ที่หน้าห้องสองห้องนะฮะส่วนกลาง ที่นาลุงพล เมื่อวานนี้นะเราเห็นไปแล้วว่ามีการปลูกหญ้านะครับผม ซึ่งหญ้าเนี่ยนะมีสองประเภทนะฮะ คือหญ้าญี่ปุ่นกับหญ้ามาเลเซีย นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าปลูกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะจากบริเวณสวนทั้งหมดนะ เริ่ม จุดเริ่มต้นของสวนนั้นจะอยู่ตรงอะไรนะเขาเรียก ศาลาทรงไทยนะฮะ นี่นะ อยู่ตรงศาลาทรงไทยนะครับ การจัดก็ผ่านไปแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะ นะฮะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่สวนนี้นะน่าจะมาจัดวันนี้น่าจะได้เสร็จนะครับผม จะเห็นว่าครับทางทางทีมจัดสวนนี่นะเขาใช้ปุ๋ยเยอะมากเลย FC ดูนะฮะ นะก็ใช้ปุ๋ยแบบเป็นร้อยร้อยถุงเลยนะฮะ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินไร่มันสำปะหลังนะ FC นะฮะมันก็จะเป็นดินร่วนร่วนดินแห้งๆนะบางทีก็เป็นดินแข็งแข็งดินกรวดนะ เห็นไหม เขาลงทุนน่าดูเลยนะคือคือเขามีความ นะ
สวัสดีค่ะยายเอา
มี ใจ
เดี๋ยวยายจะ บอก FC ว่า
ต้อง
อยู่ตรงนี้ก่อนนะยายจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
ก็มี
มีใครอยู่ในช่องมั่งเนาะแอดมินก็ไม่มานะคะ
สาวลูกน้อยๆนะสอบลูก
เดี๋ยวยายไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคุยกันไปก่อนเด้อใครอยู่ในช่องนานก็คุยกันกับ คนเข้ามาใหม่หน่อยนะคะ FC นะคะฝากคุยกันไปก่อนนะยายขอไป
ที่หนึ่งนะ มี มีภูเขาอีกชนิดหนึ่ง
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ล้อมนะ แล้วแต่ละภูเขาเล็กๆเนี่ยนะเขาจะทำลดหลั่นนะเห็นไหม